สะอาดยัง
ทำไมยังไม่สะอาดทำไมยังไม่สะอาด
อ้าวใครล้างไม่สะอาดอ่ะ มาม่าล้างไม่สะอาดเหรอ อ้าว one two three เอา one two three four five ยังไงไปไหนแล้วอะ
เปิดไฟ
เปิดไฟทำอะไรอ่ะ ล้างมือ เฮิร์ตมูกด้วย อ้าวล้างมูกด้วย อ่ะเสร็จยัง
มายัง ไม่ต้องยังล้างตอนนี้พูดเถอะ
อ่ะทิชชู่เช็ดอ่ะ
มาใส่น้ำไหม
ฮะ
ใส่น้ำก่อน
ไม่ต้องใส่น้ำ เอาถังขยะเลยลงถังขยะเลยลูก เอาทิชชู่ใส่น้ำทำไมอ่ะ เอาทิชชู่ใส่น้ำทำไมลูก
เดี๋ยวบีบด้วย
บีบด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะทิ้งถังขยะเลย อ่ะปิดน้ำแล้วทิ้งถังขยะเลยลูก อ่ะ
มันมาทิ้งให้หน่อย
อ่ะแน่ถังขยะอยู่ข้างๆอ่ะ อ่ะลงมา
ทิ้งนะ
ไม่เอาไม่เอาใส่ถังขยะลูกไม่ใส่โถส้วมเดี๋ยวมันตัน มันกดน้ำไม่ลงเออ เอามา
เดี๋ยวยัง
อ้าวล้างอีกแล้วเหรอ
ใช่ ยังอีก อันนี้ไหม
เอออันนั้นของผู้เด็กเอาไปเลย
อันนี้ของผู้เด็ก
เออใช่
กดได้
เออไม่ต้องเปิดกดเลย กดเอาสิ เออ อ่ะ เย็นดี
ล้างอีก
ๆฮะ
ล้างอีก
อ่ะพอแล้ว สะอาดยัง ทำอะไรอะเราอะ มันร้อนเหรอ อ้าวใครล้างไม่สะอาดอะ มาม่าล้างไม่สะอาดเหรอ อ่ะพอยัง
เดี๋ยวเอาที่เอา
อ่ะถึงไหมล่ะ
ไปถึงมา
อ่ะ มาเอา
ก็อีก
เออเอาเก้าอี้มาปิดดิ อ่ะ bye bye ครับ bye bye ครับ
ไปค่ะ
เมื่อกี้ชิต้าทำอะไรครับ
เมื่อกี้แต่ที่ตาล้างมือแล้วก็ น้ำร้อนหนู น้ำหนาวเสีย
อ้าวร้อนร้อนน้ำหนาวเสียเหรอ อ๋อก็เลยต้องไปล้างที่โถส้วมใช่ไหม โอเค bye bye
บ๊ายบาย